สวัสดีครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด วันสงครามยูเครนหรือว่าการสู้รบในยูเครนก็ดำเนินมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับ มันเป็นจุดที่น้อยคนนักจะคาดคิดว่าจะเป็นแบบนี้ มันเป็นจุดที่นักวิเคราะห์ไม่กล้าที่จะวิเคราะห์ มันเป็นจุดที่รัสเซียไม่คาดฝัน มันเป็นจุดที่ยูเครนนี่ไม่คาดคิด แม้กระทั่งแอดมินเองซึ่งก็เป็นคนแรกๆนะครับ ที่วิเคราะห์ว่ารัสเซียรอวันเจ็บหากว่าบุกยูเครน หลายคนในตอนนั้นไม่เชื่อ คงหัวเราะเยาะแอดมินว่ารัสเซียเบอร์สองของโลกไม่มีวันเจ็บแน่กับอีแค่ยูเครนมาถึงวันนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด วัน รัสเซียนี่เจ็บเกินคาดตามที่แอดมินได้ว่าเอาไว้ เราก็ต้องยอมรับว่าเป็นแบบนั้น ใครหัวเราะเยาะแอดมินในวันนั้น กรุณามากดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าความคิดเห็นเนี่ยไม่ตรงกัน ก็สามารถติดตามกันได้ เอาไว้เสวนา เอาไว้แสดงความคิดเห็น หรือว่าเอาไว้ด่าแอดมินก็ได้นะครับเจ็บนี่คือสิ่งที่รัสเซียต้องผ่านพบ ปวดคือสิ่งที่รัสเซียต้องพบเจอ ในสถานการณ์ตอนนี้มันถอยไม่ได้นี่อยู่แล้ว มันจะจบแบบไหนเท่านั้นเองสำหรับปูติน มีการวิเคราะห์กันมากมายนะครับ ว่าทำไมรัสเซียเนี่ยถึงไม่ประสบความสำเร็จในการลุกรานยูเครน สิ่งที่คนพูดกันมากที่สุดก็คือกำลังทางอากาศที่รัสเซียไม่สามารถปฏิบัติการได้แบบเต็มที่ พอทำไม่ได้ทำให้ทุกอย่างนี่มันยากตามไปด้วยเนี่ยแหละครับ ถ้าเราจะบอกว่ากำลังทางอากาศของรัสเซียนี่ล้มเหลวเราสามารถพูดได้ไม่ใช่มาพูดได้ในวันที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ของสงครามนะครับ แต่ว่าเราสามารถพูดได้ว่ากองทัพอากาศของรัสเซียล้มเหลวตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของสงคราม วันเดียวรู้เรื่องสรุปได้เลย รัสเซียนี่ใช้เครื่องบินยุคที่ สี่จุดห้า ที่มีความทันสมัยในการโจมตียูเครน แต่ว่ายุทธวิธีที่ใช้นะครับ เป็นยุทธวิธีเก่ากว่าครึ่งศตวรรษ ก็คือเป็นยุทธวิธีเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เป็นวิธีโบราณ คิดโดยคนโบราณ ใช้โดยคนโบราณ สั่งการโดยคนโบราณ บทความต่างประเทศก็ว่าไว้แบบนั้นนะครับ ก่อนอื่นต้องขออธิบายเรื่องภาพประกอบนะครับ แอดมินจะใช้น้อยลงและก็ไม่ชัดเจนมาก เพราะว่าภาพอาจจะมีลิขสิทธิ์ อาจทำให้เสียอรรถรสในการรับชมนี้พอสมควร ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เพื่อทำให้แอดมินเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปอย่างปลอดภัย เราเน้นเรื่องเนื้อหาดีกว่านะครับ แอดมินจะพยายามนำเรื่องที่น่าสนใจในสงครามยูเครนมาเล่าให้ฟัง บางคลิปอาจจะมีแต่เสียงก็ได้ หวังว่าผู้ชมนี้คงเข้าใจนะครับ แต่ว่าอะไรที่แอดมินต้องการอธิบาย ก็จะพยายามหาภาพมาประกอบให้นะครับ เครื่องบินใหม่แต่ว่ายุทธวิธีเก่าของรัสเซียนี่เป็นอย่างไร ถึงทำให้รัสเซียเจ็บตัวได้ su สามสิบห้า เก่ง แต่ว่าราคาไม่แพง รัสเซียนี่เน้นราคาประหยัดทำอะไรต้องคิด เพราะว่างบประมาณทางการทหารของรัสเซียนะครับ น้อยกว่าประเทศอินเดียซะอีก แต่ว่า su สามสิบห้า ออกแบบมาเพื่อใช้อาวุธนอกระยะป้องกันของศัตรู มีความสูงพอที่จะป้องกันขีปนาวุธประทับป่า แต่ว่ายุทธวิธีของรัสเซียนะครับเอามันมาบินต่ำอยู่ในระยะของ MANPAD su สามสิบห้า มีการติดตั้ง Combat Air Patrol หรือว่าเครื่องตรวจจับเครื่องบินศัตรูแล้วก็ขีปนาวุธในเวลาเดียวกันแต่ว่าเอา su สามสิบห้า มาบิน สามร้อยถึงห้าร้อย ฟุตเหนือพื้นดินนะครับก็เพื่อทิ้งระเบิดทำให้ต้องใช้ความเร็วต่ำเพราะว่าระเบิดนี่ไม่มีการนำวิถีเป้าหมายของ su สามสิบห้า ก็คือระบบ เอส สามร้อย ของยูเครนซึ่งก็ไม่มีเครื่องบินลำไหนบินต่ำแบบนี้เพราะว่าความเสี่ยงมันสูงนะครับมีคำถามว่าทำไมรัสเซียเนี่ยไม่โจมตีด้วยขีปนาวุธร่อนหรือว่าระเบิดนำวิถีระยะไกลข้อหนึ่งนะครับ เอส สามร้อย ของยูเครนเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไม่อยู่นิ่งใช้ขีปนาวุธร่อนนี้ไม่ได้เพราะว่าเป้าหมายเคลื่อนที่แบบนี้ขีปนาวุธต้องเชื่อมต่อกับดาวเทียมแล้วก็อุปกรณ์ที่ทันสมัยแต่ว่ารัสเซียไม่มีนะครับ ข้อที่สองนะครับ เอส สามร้อย จะมีระยะทำการพิสัยกลางถึงสูงเพราะฉะนั้น su สามสิบห้า ของรัสเซียจำเป็นต้องบินต่ำเพื่อความปลอดภัยอันนี้ก็เป็นการคิดง่ายๆนะครับมันเป็นยุทธวิธีลืมคิดไว้ว่ายูเครนเนี่ยก็มีแมนแพดข้อที่สามนะครับระเบิดไม่นำวิถีการจะให้เข้าเป้าได้ต้องบินลงมาต่ำๆมันเป็นยุทธวิธีก็มาเจอกับแมนแพดนั่นเองนะครับข้อที่สี่ครับรัสเซียหวังพึ่งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์คิบินีในตัวของ su สามสิบห้า ในการเตือนขีปนาวุธแมนแพดแต่ว่ามันบินต่ำไปความเร็วช้าขีปนาวุธมาเร็วมันเตือนไม่ทันนะครับข้อที่ห้าครับรัสเซียเชื่อว่า su สามสิบห้า มีความคล่องแคล่วจะสามารถพลิ้วหนีแมนแพดได้เป็นยุทธวิธีแต่ว่าความจริงแล้วพลิ้วไม่ได้นะครับข้อที่หกครับรัสเซียต้องการเก็บขีปนาวุธระยะไกลหรือว่าระเบิดอัจฉริยะนี้เอาไว้เพราะว่ามีไม่เยอะเลยทำให้นักบินใช้ระเบิดไม่นำวิถีนี้ไปก่อนผลที่ออกมาก็เลยเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ค้นหาแล้วก็การทำลายของรัสเซียนะครับแม้ว่าจะมีชื่อใหม่แต่ว่าระบบการทำงานยังเป็นแบบเดิมซึ่งมันไม่เพียงพอในสงครามรัสเซียใช้เท่าที่มีกับยุทธวิธีเก่าๆสมัยสงครามโลกมันไม่สามารถทำให้ออกมาดีได้นะครับเพราะว่าขนาด su สามสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียแล้วยังทำได้แค่นี้รุ่นอื่นไม่ต้องหวังนะครับเราจึงได้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยแทบไม่บินในช่วงหลังเพราะว่าบินไปก็ร่วงสรุปนะครับเครื่องบินโบราณอาวุธโบราณยุทธวิธีโบราณผบ.โบราณแล้วก็ขี้ตนีด้วยมันจึงเป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับนำมาซึ่งความเจ็บปวดให้กับกองทัพอากาศของรัสเซีย